สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกันอีกแล้วก็สาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านนะจ๊ะพี่น้อง เบื่อกันไปเนาะคลิปเก็บเห็ดนี่นะจ๊ะ เธอเด้อย่างไปน้ำใหม่กะหกปลากะหก เบื่อกันไปเนาะ <laughs> อย่าฝ่าเบื่อเด้อ มีคนขอมาว่า ทายปลาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นปลาเป็นแบบใดว่าซั่นเนาะจ้ะ เพิ่นว่าบ้านเพิ่นคือหายากแท้เห็ดว่าซั่น นี่แหละจ้ะฮกๆแบบนี้แหละจ้ะ ปลาที่สาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านเข้ามาเนาะจ้ะ ก็ฮกแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ซุ่มเด้อจ้ะพี่น้องซุ่มหาจ้ะบ่รู้ว่าสิมีเห็ดให้เก็บบ่ แต่ก็สิพยายามซุ่มหานะจ้ะ ถ้าบ่มีก็บ่ว่ากันนะจ้ะ เจอแล้วพี่น้องเนาะ เห็นไหม เฮ้ยดอกอวบๆ จ้ะ จ้ะ อยู่หกๆจังซี่แหละพี่น้องมันอยู่หกๆ คุณน่ะ เฮ้ย นี่จ้ะพี่น้องคนหนึ่งแดดส่องเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ขออภัยเด้อ แดดส่องมื้อนี้แดดแห้ง พี่น้องเบิ่งเห็ดถ่านนี่ เห็ดถ่านจ้ะพี่ก้อยว่ากินได้ พุ่น เห็นบ่ แต่ว่าข่อยบ่เก็บนะจ้ะพี่น้อง ข่อยบ่เก็บดอกจ้ะ พุ่นน่ะเห็นนะ เห็ดถ่าน พี่ก้อยว่ากินแซ่บว่าซั่นแต่ว่าข่อยบ่กิน นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สงสัยมื้อนี้บ่มีดอก <coughs> บ่หลาย เล็มๆนะจ้ะพี่น้อง ไป ดอกหนึ่งพี่น้องพออีกแล้วดอกหนึ่ง นั่นจ้ะ นี่จ้ะ พึ่งดอกหนึ่ง นี่เด้อดอกเดียวน้อยๆสองดอกสามดอกน้อยๆพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ ดอกเดียวดอกเดียว เฮ้ย แต่นาย หายากแท้มื้อนี้ บ่หมานคือกะโอ้ ข่อยก็ได้ บ่หมานคือเก่าเลย ได้ทีละดอกก็เอาโลด เก็บเห็ดหวานไปนำจ้ะมื้อนี้ <laughs> เมื่อก่อนนี่ถิ่มนะจ๊ะ บ่ได้ฮอดเห็ดหวานนี่ หักเอาเลย มื้อนี้เก็บไปนำจ้ะ ไปแกง ไปแกง อร่อยอร่อย หวานคือกันกับอัน หวานคือกันกับไอ้อิหยังก็เขาเอิ้น นี่จ้ะ หวานคือกันกับเห็ดอัน เอ้ย กับไอ้ผักหวานบ้านเฮานะจ๊ะ เดี๋ยวถ่ายรูปจักรูปก่อน นี่จ้ะ ขาหัก หวานจ้วยจ้วย อันนี้ก็กินอยู่นี่ เห็ดอันนี้ เห็ดหวาน เห็ดหวานนะพี่น้องนี่ เจอแล้วพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า เห็นไหม โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเด้อ ของต้นใหม่นะจ๊ะ เอ้ย เน่าแล้วก็มี เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ พอหลายแล้ว โอ้ย ขาเนี่ย เดี๋ยวเด้อ อันนี้มันอันนี้เดี๋ยวบ่เอานะจ๊ะ โอ้ย เน่าถิ่มกับบักหลาย เอ้ย พุ่นน่ะ เน่าถิ่ม เลือกเอา โอ้ย พุ่นน่ะ เขาสิมาเจ้าเบิ่ง เน่าถิ่มบักหลายพุ่นน่ะ เอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอ้ย เงือดหลาย เก็บเลยจ้ะ ป๊าด เน่าถิ่มบักหลายพี่น้องเลย คือแต่สะอ่อนนะ มาบ่ทัน มาไม่ทัน เน่าถิ่มหมดเลย อุ้ย เงืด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  มาตัดขาบ้านคือเก่าเด้อจ้ะ มันสิหกแน่ มีแต่ใบไม้ใบไหล แต่บ่เป็นหยังนะจ๊ะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ มาผู้เดียวนะจ๊ะ เฮ็ดหยังก็ลำบาก ป่ากะรกรก มาเกิดหยังน้ออยู่ในนี่ โอ้ย เอายากเอาซ่า หักต้นไม้เขาถิ่มรถ โอ้ย ข้อยเสียดายเด้ เน่าถิ่มหมด ข้อยมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว <laughs> นี่ โอ้ย นี่ เห็นบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เดี๋ยวเด้อ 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 วางคุก่อน พี่จะซุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ เอาต้นไม้มา เพีย เห็นบ่ โอ้ย เน่าถิ่มหมดพี่น้อง เบิ่งเด้อล่ะ พุ้นน่ะ ก็แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เน่าถิ่ม หมดหลาย หมดหลาย เกิดแต่เหิงนี่แม่ หม่องจังซี่ก็ยังว่ามาเกิดอยู่ติ นี่ เดี๋ยวเด้อ ข้ามาเจ้าเก็บ พี่น้องเด้อ เน่าถิ่มหลาย พี่นะ ป๊าด ดอกงาม พี่นะ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย ดอกยังงามเลย พี่นะ เฮ้ย เมื่อก่อนนี่พวกอัน การไฟฟ้ามันมาตัดต้นไม้ออกจากป่าเนาะจ้ะ บ่ฮู้ว่ามันพ้อเห็ดกันหรือเปล่า เขาเจ้าพ้อเห็ดบ่บุ โอ้ย พี่น้อง เห็ดในนี่ มีแต่ดอกงามๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ปะโถ นี่ เทไปหมดไป มาจ้ะ เก็บต่อเลย ไปเหลือใจเห็ดกลุ่มนี้ เน่าถิ่มหมดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เห็นบ่ พี่ เน่าถิ่มบักหลายเลย ปัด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  พุ้นน่ะ ใครจะคิดว่ามันสิมีเนาะ โอ้ แสดงว่าพวกมาตัดต้นไม้นี่ ฮู้บ่เนาะว่ามีเห็ดนี่เนาะ มันตัดต้นไม้ทับเห็ดไปหมดแล้วบ่ ขึ้นมา เฮ้ย เดี๋ยวเด้อจ้ะ เดี๋ยวใส่คุกัน หกแน่เด้อ ไอ้อิหยังก็อัน ใบไม้หลาย ก็สิหกไปแน่เนาะพี่น้องในคุข่อย แต่บ่ว่ากันนะจ๊ะ โอ้ย ของเที่ย เดี๋ยว ป๊าด เน่าถิ่ม พุ้นน่ะ หมู่เจ้าเห็นบ่ มันเน่าถิ่มพุ้นน่ะ เฮ้ย พี่น้อง หาเก็บ หาเก็บ พี่ อยู่ในฮูพี่น้องเอ้ย เกิดไปทั่วไปทีปพุ้นน่ะ อยู่ในฮูพุ้น โอ้ย นี่จ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เน่าถิ่มกันหลาย เสียดายเด้อวะ พี่นะพี่น้องเบิ่ง ลกให้เบิ่งว่ามันเน่า นี่จ้ะ โอ้ย ตาย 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 โอ้ย คันบ่เน่านะพี่น้องพุ้นน่ะ เห็นบ่ เน่าถิ่มหมด มาช้าไป มาช้าไป เดี๋ยวก็ไปเลือกเอาแล้วกัน เพราะว่ามันหก แต่ขี้ดินขี้หญ้า นี่พี่น้องซุมหนึ่ง แล้วก็อยู่ข้างฟากไปทางนั้น พุ่นเห็นบ่ ฟากไปหม่องนี่ นี่ นี่ มีอีกจ้ะ มีอีก โอ้ โทษ ซุมหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย เน่าถิ่มหมด สั่งเด้ สั่งเจ้าของเด้ บ่ย่างลงมาเบิ่ง ไผสิว่ามันสิมีพี่น้อง มันเป็นแบบนี้ไหม นี่ มันเป็นใต้สายไฟฟ้านี่นะจ๊ะ นี่ ไผสิคิดว่ามันสิมี พี่น้อง เก็บเลย หลาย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  มันจะได้เอาเห็ดอันนั้นถิ่มอีกแต่บ่เนาะ งานนี่นะ โอ้ย เดี๋ยวเด้อจ้ะ เฮ้ย เริ่มเน่าแล้ว ดอกเห็ดเนี่ย พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเอาคุกัน เก็บพี่น้อง เก็บ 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 เพิ่นน่ะ คักบ่ ดอกเห็ด ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย เก็บ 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 ขออภัยเด้อ บางหันหลงสาว เว้าค่อยไป พี่น้องบ่ได้ยินดอกเนาะ นี่พี่น้อง ซุมพ้อไว้ก็บ่ทันเก็บอยู่เด้อจ้ะ มาเอาคุ ข่อยเอาเห็ดออกจากคุแล้วเด้อ ข่อยเอาถิ่มแล้ว <laughs> เห็ดซุมนั้น มาเอาคุไปมาพ้อเห็ดซุมนี้อีก พ้อไว้ก็หลาย บ่ทันเก็บนะจ๊ะ เดี๋ยวจั่งไปเก็บ โอ้ย ไผสินึกว่า ไอ้ใต้พาวเวอร์ไลน์สิมีเห็ดนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง งามงาม โอ้ย พุ่นน่ะจ้ะ เบิ่งดอกเห็ดนี่ นี่จ้ะ นี่จ้า สวยๆ สวยๆ โอ้ โทษ โทษ ดอกบักใหญ่ ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ งามคัก โอ้ย เดี๋ยวเด้อ ค่อยเอาไม้ออกกัน โอ้ย พุ่นน่ะ เห็นไหม เกือบสิเน่าละ พุ่นน่ะ เห็นไหม เนี่ยพี่น้อง งามบ่ <laughs> งามเลย งามเลย โอ้ย คุข่อยมาหกแท้บัดนี้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปเคลียร์ที่บ้าน เห็นนะพี่น้อง เห็นบ่ พุ่นน่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวหาเคลียร์ออกก่อน เพีย พี่ ในพุ่นก็แม่น เพีย พุ่น เห็นบ่ พี่ซุ่มหนึ่ง ข้างหลังนี่ก็มีจ้ะ พุ่นน่ะ เงือดบ่ โอ้ย มาเกิดอยู่หยังจังซี่ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ตาย ตาย เก็บพี่น้อง เก็บจ้ะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ งามๆ นี่พี่น้อง โอ้ย เหง้านี่แม่เด้อ เพิ่นนะ แม่จัดการอยู่บ้าน จัดการอยู่นี่ไม่ได้แล้วนะพี่น้อง โอเคจ้ะ เก็บไป เก็บไปพี่น้อง โอ้ย ต้นไม้นี่เฮ็ดได้เสียออกได้เด้อเด้อ แดดส่อง เพิ่นน่ะพี่น้อง งามคักบ่ เฮ้ย คือพี่น้องเห็นนี่แหละนะจ๊ะ มันจื้น จื้นแฉะ เห็ดกันบ่มามื้อนี้ติ มื้ออื่นก็คือเน่า โอ้ย เบิ่งแหน่ ต้นไม้ทับไว้ ข้อยก็ไปผึ่งซะเกินนะจ๊ะ ไปผึ่งก่อนจั่งตัดขา จั่งทำความสะอาด มันจั่งสิง่าย ว่าตอนนี้มันแฉะ มันเฮ็ดความสะอาดยาก เก็บเห็ดมื้อนี้บ่สะอาดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เรียบร้อย <laughs> บ่เรียบร้อยจักมื้อดอกว่า แต่ว่ามื้อนี้ฮกเป็นพิเศษนะจ๊ะ เพราะว่ามันฮก ต้นไม้ฮกแล้วก็มือเดียวพร้อมจ้ะพี่น้อง ทั้งจื้นทั้งแฉะ จ้ะ โอเค นี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ขอเก็บออกคักๆ ก่อน ว่าสิถ่ายรูปงามๆ ถุงมือก็ขาด นี่นะจ๊ะ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ โอ้ ถุงมือก็ขาด เดี๋ยวเด้อ เด้อ นี่จ้ะ เก็บเอาเลยพุ่นนะ อู้ย สุดยอด แดดก็ส่อง พุ่นนะ พุ่นนะพี่น้อง พี่น้อง ฝรั่งมาตัดไม้ เหยียบเห็ดข่อยมุ่นอุ้ยปุ้ย พุ่นน่ะ หมู่เจ้าเห็นบ่ นี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พี่ โอ้ย ฝรั่งมาเหยียบของข่อย เดี๋ยว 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 ข่อยเต็มคุแล้วเด้อพี่น้อง ข่อยขอใส่ถุงเด้อ โอ้ ตาย ตาย ฝรั่ง <laughs> ฝรั่งมันบ่ฮู้จักเก็บ ฝรั่งผู้ชาย พวกการไฟฟ้า เขามาตัดนะจ๊ะ เหยียบเห็ดข่อยมุ่นอุ้ยปุ้ยพี่น้อง คันแม่ญิงนี่บ่เหลือ อันนี้มันเป็นผู้ชาย เป็นฝรั่งผู้ชายนะจ๊ะ โอ้ย ตาย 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 มาเหยียบของกันได้จังใด หก โอ้ย มันขึ้นมาบ่ได้พุ่นน่ะ มุ่นอยู่ใต้ฮากหญ้าพุ่น โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย ฝรั่งมาตัด เหยียบของข่อย ข่อยว่าแล้ว นี่ก็สิเอาไปคือเก่านะจ๊ะ เอาไปเลือกเอา จ้ะ ดอกงามๆ โอ้ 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 ถุงข่อย โทรให้พ่อใหญ่มารับแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่มีถุงใส่ บ่มีอันแนวใส่เห็ดแล้วนะ นี่นะพี่น้อง พุ้นน่ะ ซุมหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ย ขี้ดินออกจักหน่อยกัน ขี้หญ้าขี้ยุง มันข่อยมาบ่ทันเห็ดนั่น ปล่อยให้เห็ดเน่าทิ้ง เพิ่นน่ะ แล้วจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่มารับแล้ว แล้วจะให้เบิ่งเห็ดของเฮานะจ๊ะ พี่น้อง พ่อใหญ่มารับแล้ว เมือก่อนเด้อบัดนี้ นี่เห็นบ่ เรียบร้อย เรียบร้อยนะจ๊ะ ไปตัดขาบ้าน ไป กลับแล้วพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่มารับเห็ดไปแล้วจ้ะ นี่ ข่อยก็ใส่ถุงอีกนะจ๊ะ เมือแล้วพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณค่ะพี่น้อง